ให้อะไรมาเนาะขอบคุณนะคะแว่นตาแว่นตาจากน้องแมวนะคะ love love จากแม่พวงกินแซ่บนะคะ ตุ๊กกี้ให้อาหารมาเต็มโตเลยค่ะเงินมาเงินมาโอ้เงินมามาส่งแว่นตาให้พี่ ขอบคุณนะเงินมาเงินมาผ่าเฮงมีตังค์นะ สวัสดีแมวนอนกินจากคุณดาวเรือง love 34ขอบคุณค่ะเงินมา พี่นิพพร สวัสดีค่ะจากนิชานะคะสู้ๆจากพี่พวงนะคะนิชายังไม่ได้ไลฟ์ใช่ไหม เมื่อวานนี้พี่เข้าไปดูพี่ว่าเป็นบ้านนิชาเนี่ยเนาะยังไม่ได้ไลฟ์ใช่ไหม กำลังหาเก็บหลังคาอยู่เนาะ ไปเติมหลังคาให้น้องนิสาได้นะคะน้องนิสาได้นะคะ สวัสดีค่ะเงินมาพาเฮงจากพี่พวงกินแซบนะคะพี่ปี้ก็สวัสดีคุณนิสานะคะสวัสดีนิสาจากน้องแมวนะคะดาวเรืองสวัสดีค่ะจากนิสานะคะสวัสดีคุณตุ๊กกี้จากคุณดาวเรืองนะคะสวัสดีจ้าน้องนิสาชาแนลจากแม่พวงกินแซบนะคะสวัสดีพี่ดาวเรือง จากน้องปิ๊ปปี้นะคะแมวนอนกินสวัสดีค่ะจากนิสานะคะสวัสดีครับคุณนิสาจาก คุณดาวเรืองนะคะ กอดกอดมาจากปิ๊ปปี้นะคะ love love จากปิ๊ปปี้นะคะสวัสดีพี่วี love 35น้องแบงค์สวัสดีครับสวัสดีครับน้องแบงค์ สวัสดีครับน้องแบงค์ ใส่ประแจนะคะใส่ประแจก็จะ stun ไปอยู่แป๊บหนึ่งนะคะฟังอยู่จ้าน้องวีอ่านช้ามากจากแม่อ้อยนะคะ ขอโทษนะคะนอนฟังนอนรอฟังได้เลยนะคะไม่ต้องเม้นมาก็ได้นะคะนอนรอฟังพี่ปี้สวัสดีจากนิสานะคะน้องนินก็หัวรอมานะคะสวัสดีเจ้า นายแสน เจ้านางแสนฝาง จากคุณดาวเรืองนะคะ สวัสดีพี่อ้ายสวัสดีค่ะพี่อ้าย ต้องเป็นเหมือนพี่อ้ายนะคะอ่านมั่งไม่อ่านมั่งนะคะพี่อ้ายใช้สายตาอ่าน ตรงไหนสำคัญพี่อ้ายก็จะอ่านนะคะแต่วีนี่จะอ่านทั้งอีโมจินะคะกลัวไม่มีอ่านนะจะอ่านหมดเลย อ่านทุกอย่างนะคะกลัวไม่มีอ่านนะคะสวัสดีชีวิตบ้านๆจากแม่พวงกินแซ่บนะคะ คิวเฟสสวัสดีจากคุณนิสานะคะ กอดกอดจากดงทองแม่อ้อยน้องแบงค์สวัสดีครับนะคะ การละครั้งหนึ่งค่ะจากนิสานะคะน้องวีน้องวีจากป้าเต่านะคะป้าเต่าหนาวหรือยังบ้านป้าเต่านะคะ วีรักป้าเต่านะคะ <laughs> ขนลุกนะคะถ้าบอกรักกันนี่ขนลุก กลัวโดนบล็อกนะคะ กลัวโดนบล็อกนะคะ สวัสดีค่ะน้องแบงค์จากแม่พวงกินแซ่บนะคะพี่ปี้น้องแบงค์สวัสดีครับคุณนิสาบอกสู้ๆนะคะด่านยาวมากขอบคุณค่ะพี่อ้าย มีด่านตอนไหนตอนที่เข้าใช่ไหมพี่อ้ายวีตั้งแนวตั้งเนาะนิสาน้องแบงค์สวัสดีครับป้าเต่าสวัสดีค่ะจากนิสาชีวิตบ้านๆน้องแบงค์สวัสดีครับกอดมานะคะ สวัสดีการละครั้งหนึ่งจากแม่พวงกินแซ่บนะคะ น้องแบงค์สวัสดีค่ะจากนิสานะคะสวัสดีน้องแบงค์จากแม่อ้อยนะคะดาวเรืองสวัสดีน้องแบงค์ครับ พี่ดาวเรืองน้องแบงค์สวัสดีครับนะคะ หัวใจพลังบวกเหรียญทองจากแม่อ้อยนะคะน้องแบงค์สวัสดีค่ะจากน้องแมวนอนกินนะคะน้องคิวก็กอดมานะคะ รักป่าคุณยายนีน้องแบงค์สวัสดีครับนะคะแม่อ้อยสวัสดีค่ะจาก นิสานะคะนิสากดนิสา love love มาขอบคุณนะคะ สวัสดีน้องแบงค์จากคุณดาวเรืองนะคะ การนะครั้งหนึ่งน้องแบงค์สวัสดีครับ น้องแมวนอนกินก็หัวเราะมันนะคะสวัสดีค่ะนิสา จากแม่อ้อยนะคะแม่พวงกินแซบน้องแบงค์สวัสดีครับ จากน้องแบงค์ ดวงทองน้องแบงค์สวัสดีครับ สวัสดีน้องแบงค์จากพี่นางนะคะ ขอตัวขอบคุณค่ะพี่พวงแม่พวงกินแซบขอบคุณนะคะ คุณป้าเต่าน้องแบงค์สวัสดีครับนะคะ นัชชาให้ mini heart มานะคะ สวัสดีน้องแมว พี่แมวนอนกินน้องแบงค์สวัสดีครับ น้องแบงค์แอดแม่พวง กินแซบสวัสดีจากพี่อ้ายนะคะ บ่าวยศบ่าวยศจากพี่นิพพรนะคะนัชชาสวัสดีจาก นิสานะคะ พี่คิวน้องแบงค์กอดกอดครับ สวัสดีครับนะคะตุ๊กกี้ก็กอดกอดมานะคะ พี่เจ้านางน้องแบงค์สวัสดีครับ การละครั้งหนึ่งสวัสดีค่ะจากนิสานะคะ คุณย่านิพพรน้องแบงค์สวัสดีครับ ตุ๊กกี้สวัสดีค่ะจากนิสาค่ะอ่านคอมเมนต์ช้ามากพี่ไอายก็ขำมานะคะ สวัสดีการละครั้งหนึ่งจากพี่นางนะคะ ตุ๊กกี้ก็สวัสดีพี่ตุ๊กกี้น้องแบงค์สวัสดีครับนะคะ พัฒนาด้วยนะลูกศิษย์เอกจากพี่อ้ายนะคะก็คอมเมนต์เยอะนะพี่อ้ายพี่อ่านไม่ทันนะคะ คอมเมนต์เยอะพี่อ่านไม่ทันนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณคอมเมนต์ทุกดวงอีโมจิทุกดวงนะคะปูปูสวัสดีค่ะปูปูจ้านางก็กอดกอดมานะคะจ้านางสวัสดีค่ะพี่อ้ายสวัสดีครับจากปูปูนะคะน้องแมวจ๋าจากปูปูนะคะพี่ปูน้องแบงค์สวัสดีครับ น้องปูจ๋าสวัสดีจากแม่อ้อยนะคะ สวัสดีคุณปูปูจากพี่นางนะคะ พี่อ้อยค่ะจากปูปูนะคะ สวัสดีลานแบงค์จากนี้พอพรนะคะ แม่ปูค่ะจากน้องแมวนะคะ น้องแบงค์สวัสดีครับจากปูปูนะคะ สวัสดีน้องปูปูเย้ อ่านจบแล้ว ไม่ได้อ่านอีโมจินะคะ